ช่วงล่าท้าผี ล่าท้าผีในค่ำคืนนี้เราไปกันที่บ้านหลังหนึ่งที่เมื่อก่อนเจ้าของบ้านเคยใช้เป็นที่อยู่อาศัยกันอย่างอบอุ่นแต่หลังจากเจ้าของบ้านเดินทางไปต่างจังหวัดพวกเขาก็ไม่ได้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกเพราะพวกเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกันหมดหลังจากนั้นบ้านหลังนี้ก็ได้กลายเป็นที่ทิ้งศพที่ถูกฆาตกรรมจนมีผู้เล่าลือเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้อย่างมากมาย
โอ้โห เข้าใกล้พลังงานมากเลยอะ รู้เลยอะ อือหือ เหมือนเขาจะบอกอะไรเราอะอือหือมันปวดหัวอะ มันมีคน ถูกฆ่าแล้วก็ยัดอยู่ในเนี้ยมันบอกอย่างเงี้ยค่ะ เขาให้เห็นเลือดเยอะมาก มันไม่มีเลือดนะแต่มันมันเห็นภาพขึ้นมามัน มีคนมองลงมา อือหือไม่มีทีมงานด้วยอ่ะเขามองลงมาค่ะทำไมรู้สึกใจมัน หดหู่ยังไงบอกไม่ถูกเลยเขารู้นะเนี่ย เขายังอยู่ เขาอยู่ในห้องเนี้ย หืม บ้านหลังนี้ มีพลังงานของดวงวิญญาณ ที่ดิฉันสัมผัสได้ก็คือผู้หญิง ที่ถูกฆ่าอย่างเหี้ยมโหด อย่างทารุณ วิญญาณของเขาก็ยังอยู่ที่นี่ยังไม่ไปผุดไปเกิดเลย
ผู้กล้าที่จะมาร่วมล่าท้าผีกับเราในค่ำคืนนี้นั่นก็คือคุณเบลและคุณนิกจากภาพยนตร์เรื่องขอให้มารักครับไปเอาใจช่วยทั้งคู่กันด้วยนะครับ ภารกิจล่าท้าผีภารกิจที่หนึ่งเรียกวิญญาณสัมภเวสีที่วนเวียนอยู่ให้ออกมาปรากฏตัวในบริเวณชั้นหนึ่งของบ้านต่อจากนั้นในภารกิจที่สองต้องสัมผัสดวงวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมและทิ้งศพบริเวณห้องใต้บันไดและในภารกิจที่สามนอนกับวิญญาณสัมภเวสีในบ้านภารกิจล่าท้าผีภารกิจแรกคุณเบลและคุณนิกจะต้องสำรวจในสถานที่และเรียกดวงวิญญาณให้ออกมาปรากฏกาย
ตรงนั้นมันจะมีกระดิ่งพี่เห็นแล้วฮะมันมีกระดิ่งอยู่เหนือศีรษะครับ เดี๋ยวยังไงรบกวนให้นิกเป็นคนสั่นกระดิ่งเหมือนกระดิ่งเรียกผีอะครับ
ถ้าวิญญาณที่นี่มีอยู่จริงขอให้ออกมาครับ
เข้าไปเลยฮะเบลเข้าไปเลยฮะ เข้าไปลึกๆได้เลยฮะเบล
ครับถ้าวิญญาณที่นี่มีอยู่จริงขอให้ตามเบลไปเลยครับ
หนูมาดีนะคะหนูมาดีนะคะ
เข้ามาในนี้มีกลิ่นอะไรที่ที่รู้สึกไม่ดีบ้างไหมครับ
มันเป็นกลิ่นอับๆมากกว่าค่ะพี่
เป็นกลิ่นอับๆนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นกลิ่นอับๆมากกว่าค่ะแต่ว่ายังยังไม่รู้สึกถึงกลิ่นที่ที่ที่แบบว่าไม่ดีเท่าไหร่ แต่หนูมีความรู้สึกเหมือนมีคนจ้องหนูอยู่ตลอดเวลาตอนเนี้ยค่ะ
ตอนนี้คุณเบลเริ่มรู้สึกถึงสิ่งลี้ลับในบ้านหลังนี้แล้วล่ะครับ
พยายามคุยสื่อสารกับเขาไหมฮะถ้าเขาอยู่ตรงนั้นจริงก็ลองคุยกับเขาไหมฮะ
ถ้าพี่อยู่ตรงนี้จริงพี่คุยกับเบลได้ไหมคะ
ต้องให้เขาทำสมาธิดูมันจะสื่อสารได้
เอ่อเจนแนะนำมาว่าเบลลองทำสมาธินิ่งๆเผื่อจะสื่อสารกับเขาได้ครับ
จะเป็นช่อง เนี่ยก็ก็ยืนแบบชะโงกหน้ามานิดหนึ่ง
เอ่อจากที่เจนบอกพี่นะเบลเขาเหมือนอยู่ตรงช่องซ้ายมือเราอะครับเหมือนชะโงกหน้าดูเราอยู่อะ
ใช่พอหนูเดินเข้ามาหนูรู้สึกว่าตอนแรกเขาแอบดูแต่พอหนูเดินมาแล้วเขาก็แบบเหมือนเดินอยู่รอบๆหนูอ่ะหนูรู้สึกได้อ่ะพี่ หรือเหมือนเขาแอบแอบดูเหมือนเขาเป็นคนขี้อายด้วยอ่ะ
ใช่
เอ่อถ้าสื่อสารอะไรกับเขาได้ลองคุยลองทักทายเขาหน่อยไหมฮะ
ยังไงถ้ามีอะไร คุยกับเบลได้นะคะเบลมาดีนะ
เชื่อว่าการคุยระหว่างเบลกับเขานี่จะคุยกันผ่านทางจิตหรือว่าเขาจะมาพูดเบาๆข้างๆหูเราครับ
ถ้าเป็นความเชื่อของเบลเบลคิดว่าน่าจะเป็นแบบความรู้สึกทางจิตมากกว่าค่ะ
ต้องไปลุ้นกันแล้วล่ะครับว่าเธอจะสามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณได้หรือไม่
งั้นพี่อย่าให้เบลออกจากห้องนี้ครับแล้วก็ลองเดินสำรวจตรงชั้นนี้อีกนิดหน่อยฮะ นิกรู้สึกไงบ้างครับ
อึดอัดนะครับแล้วก็ ได้ยินแบบได้ได้ มีกลิ่นสาบๆแบบ อึดอัดอึดอัดอ่ะ
พี่ป๋องคะมันเหมือนมีความรู้สึกเหมือนมีแรงกดดันอะไรบางอย่างมันเหมือนปวดหัวด้วยอ่ะพี่ รู้สึกแบบเหมือนแบบอึดอัดมากอ่ะเหมือนแบบ
เหมือนแบบ
อธิบายไม่ถูกอะค่ะ
มีคนมาแบบ
ใช่เหมือนมีคนตามตลอดเลย
เยอะๆอ่ะ
พี่
เบล เบล
หนูเห็นเขายังยืนอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอะค่ะ
ตรงไหนครับ ที่เดิมเหรอ
ใช่คือเขาจ้องมาตลอดเวลาเลยอะค่ะพี่
เอ่อจากตรงนี้พี่ไม่เห็นฮะ
หนูเห็นหนูเห็นหนูหนูเห็นเป็นเงาเงาอะค่ะพี่หนูแบบเป็นเป็นผู้หญิงอะค่ะเป็นผู้หญิงอะค่ะ
ไม่ใช่ทีมงานใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ไม่มีใครแล้วแบบเหมือนเขามีอายุอะพี่มีอายุแล้วด้วยอะ คือไม่ใช่วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้ว่าดวงวิญญาณที่เธอเห็นคืออะไรกันแน่นะครับแต่สิ่งนั้นทำให้คุณเบลเริ่มรู้สึกหลอนขึ้นมาทันที
พี่ว่ารู้สึกว่าเบลจะ รับอะไรเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวเข้าไปทางขวามือเลยครับ
หนูมาดีนะคะ
เข้ามาแล้ว หยุดก่อนนะฮะหยุดก่อนนะฮะ อยากให้ เบลโชว์ นิดหนึ่งได้ไหมฮะ
โชว์อะไรคะ
โชว์อะไรสักอย่างเป็นการบ่งบอกความเป็นตัวเราอะฮะก่อนที่จะเข้าไปข้างใน
โอเคได้ค่ะ
ก่อนจะโชว์เรียกเขาหน่อยไหมฮะให้เขามาดูเรา
เดี๋ยวเบลจะโชว์ร้องสองเสียงให้พี่ฟังนะ นะคะ
คืออะไรเบล เขาอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะ
ใช่อ่ะมีคนแอบมองอยู่อ่ะพี่
ซ้ายมือหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาละสิครับคุณเบลจะต้องร้องเพลงให้ผีฟังและผีก็มาตามคำเชิญอีกด้วย
เบลฮะเดินไปตรงนั้นแล้วไปร้องตรงนั้นดีกว่าป่ะ
พี่หนูกลัวหนูมาดีนะคะหนูหนูจะร้องเพลงให้ฟัง
เบล เขายังอยู่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ไหนลองเอามือจับจับเขาสิฮะ
เออไม่อ่ะพี่หนูไม่เอาอ่ะ
ไหนเขาอยู่ตรงไหนฮะเอามือตรงเอื้อมจับสิครับ
คือคือความรู้สึกเหมือนเขาแอบแอบดูอยู่พี่ คือความรู้สึกเหมือนเขาแอบมองหนูอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาแบบ <laughs> เหมือนเขาแบบเหมือนเขาขำด้วยหรือเปล่าหนูไม่รู้อะแต่เขาแบบเหมือนเขาแอบมองอยู่อะ
คือคือวิญญาณบ้านหลังเนี้ยค่ะเวลาเราเดินไปเนี่ยเขาก็จะคอยแอบดู
ใช่เหมือนเขาแอบดูตลอดเวลา
เขาก็จะเขามองเราอยู่ตลอดอะค่ะบอกได้เลย
ค่ะ
สู้ๆนะครับคุณเบลไม่รู้นะครับว่าร้องเพลงให้ผีฟังพลังเสียงจะยังดีอยู่หรือไม่
พร้อมโชว์ครับ
เดี๋ยวเบลจะร้องให้ฟังนะคะ เสียงที่เปลี่ยนคือเสียงตรงมาจากหัวใจ ยิ่งเสียงแผ่วเบาสักเท่าไหร ความรักคงแผ่วลงเท่านั้น เสียงมันเปลี่ยนตอนที่รอจะฟังคำนั้น บอกฉันมาเลยก็แล้วกัน ประโยคที่บอกเลิกกันเธอคงพูดชัดเจน
เขายืนฟังอยู่ป่ะครับ
ใช่ค่ะเบลสัมผัสได้เบลรู้สึกว่าเหมือนเขายังยืนอยู่อะ พี่พี่เจนเขายังอยู่ไหมคะพี่
ค่ะยังอยู่ค่ะคุณเบล
ยังอยู่ใช่ไหมคะแล้วเบลรู้สึกขาสั่นมากเลยอะตอนเนี้ย
คือวิญญาณบ้านหลังนี้เขามีความเศร้าแล้วก็มีความเหงา
ใช่เขาเหมือนเขาแอบมองอยู่อะพี่
เราอยู่ในห้องนี้เขาก็จะคอยแอบอยู่ตลอดอะ
ค่ะค่ะหนูรู้สึกได้ว่าเขาเหมือนเขาแอบมอง
คือวิญญาณจะปรากฏเร็วแล้วก็หายไปแวบเดียวค่ะปรากฏไม่นาน
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นการร้องเพลงที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตหรือเปล่าในการมาร้องแบบนี้
ใช่หนูรู้สึกตื่นเต้นแต่ใจใจของเบลรู้สึกอยากร้องให้เขาฟังอะ เบลรู้สึกเหมือนเขาแบบเหมือนเขาเหงาอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จสิ้นลงไปแล้วครับสำหรับการร้องเพลงให้ผีฟังเราไปทำภารกิจกันต่อเลยดีกว่าครับ
เข้าไปข้างในปะ
มาดีนะ พี่ทำไมเข้ามาในนี้แล้วมันรู้สึกแบบ หายใจไม่ออกมากกว่าเดิมอ่ะพี่
เอ่อคู่แรกก็รู้สึกอย่างนี้ครับ
หนูรู้สึกหนูหายใจไม่ออกอ่ะ เหมือนมันมีแรงกดดันแล้วหนูรู้สึกแบบขนลุกตลอดเวลาเลยคือเหมือนกับเขาอยู่รอบ
เข้ามาแล้วมันรู้สึกอึดอัดมากใช่ไหม
ๆใช่อึดอัดอึดอัดมากเลยพี่มันเหมือนแบบ
ครับ ยังหายใจไม่ออกอะ
เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยแขนข้างขวาหนูแบบขนลุกตลอดเวลาเลยเหมือนเขาเหมือนเขามาใกล้ๆแล้วอ่ะ
คือคุณเบลอยู่ใกล้พลังงานนะคะที่อยู่ในบ้านเนี้ยค่ะ
ใช่ไหมคะ เนี่ยหนูพี่หนูรู้สึกเหมือนเขาจับแขนอ่ะ เฮ้ย แขนข้างขวา
นิกรู้สึกเหมือนที่เบลรู้สึกไหมครับ
นี่รู้สึกสั่นๆทั้งตัวเลยครับ
เชื่อแล้วล่ะครับว่าวิญญาณต้องการจะสื่อสารบางสิ่งบางอย่างกับเธอแน่ๆ
อ่าครับลุยต่อฮะตัวนี้เป็นห้องครัวครับเบลนิก
ครับ
อุ้ยโอ๊ยอ๋อ พี่หนูได้ยินเสียงอ่ะ
เสียงอะไรครับ
เหมือนเสียงคนเดินแบบเดินเดินอยู่ข้างในเนี้ยค่ะพี่แล้วแบบเหมือน
ไปดูเลยฮะ
โอ้โหพี่ป๋องให้ไปอีกแล้วเหรอ
ไปดูครับ
เมื่อกี้นี่เหมือนเห็นเงามันผ่านไปตรงประตูอะครับ
เข้าไปดูครับเข้าไปดูเข้าไปดู
พี่หนูแบบสั่นมากหนูไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
เข้าไปดูเบลนิก
นี่เห็นเหมือนมีคน เดินเข้าประตูเลยครับแต่ว่าประตูมันปิดอยู่อะครับ
เห็นเป็นเหมือนเงาอะฮะ
ครับ
แต่เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงคนเดินอ่ะพี่
ตรงจุดเดียวกันกับที่นิกเห็นเป็นเงาป่ะครับ
เนี่ยนี่เห็นตรงประตูเนี่ยครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่จุดเดียวกันพี่ดูแบบได้ยินเสียงแบบเขาเดินฟึบเป็นแบบฟึบอย่างนี้ไปเลยแล้วก็เหมือนผ่านไปเลยอ่ะ
ความรู้สึกคิดว่าเงาที่เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงค่ะยังรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงอยู่พี่
ครับ
วิญญาณดวงนี้มาปรากฏให้ทั้งคู่เห็นบ่อยมากเธอต้องการอะไรกันแน่
เข้าไปข้างในครับ
เฮ้ยเฮ้ย
พวกเขาตกใจกันเรื่องอะไรรับชมได้ช่วงหน้าครับ
เฮ้ย พี่
อะไรเบล
เออ
เมื่อกี้ตัวเห็นเอ้ย
เอ้ย
โอ้ย หนูมาดีค่ะ
รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ไวไวขับต้มยำกุ้งและหมูสับ ฟิล์มกรองแสงไฮคูล